มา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 กินข้าวเที่ยงนำกันมามา
สบายดีสบายดีมาเด้อวันนี้ได้กินข้าวเที่ยง
ปิ้ง
เจ้าบีมึงแน่เนี่ย
อ้าว
มา
อืม
กินคำใหญ่ๆเนี่ยแหละ
แซ่บแซ่บแซ่บนี่จะแน่แซ่บได้
มาสวัสดีครับพี่น้องเด้อมาเด้อมานี่พากิน
พักกระโดนพักกระโดนเนี่ย
นี่แน่แซ่บ
ก้อยแล้วก็ก้อยขมๆแล้วก็ ปิ้งน้ำตกเนาะไหมเนาะ
น้ำตกเนี่ย
มีน้ำตกมันนี่ก็อาทิตย์หนึ่งมีหนหนึ่งกินเนี่ย
แซ่บแซ่บ
จัดเงินเดือนออกจ้าเงินเดือนออกก็เลยจัด
กินเนื้อ
มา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 กินนำกันมา
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
เบิ้ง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 ต้องตักแบบนี้ก่อน
มือกล้อง
ตัวบอก
ตักขึ้นมือกล้องเบิ้งเด้อเด้อ
เจ้าไปกินเนาะแซ่บนะ
บ่วงตักแล้วเหรอ
ใช้บวงเลย
อือหือ
มาเยี่ยมโทษเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ กระเทียมกระเทียมกระเทียมกินกับลาบเนาะ
อ่าฮะ
คู่กันคู่กันแซ่บ
ตักกินตักใส่ตักใส่แล้วเด้ กินกันสามคนเอง
สามคนตาเปียกเนี่ยมา
อืม
แซ่บกำลังแซ่บ
ต้องกองหัวมามั้ง
คักคักคัก คักคัก
ผู้ใหญ่
กินกลางบรรยากาศเลยจะเริ่มมื้อนี้กินข้างในสวนไอ้ข้างในบ้านแต่มันอยู่ใกล้ๆอยู่นี่แหละริมกับแม่
สดน้ำกันด้วย
บรรยากาศก็เย็นสบายมื้อนี้มื้อผ่อนคลายดีแล้วดีแล้ว
ปิ้งกินแบบนี้เด้อเนี่ย ต้องมีไขมัน ชุบไปหน่อย
เออได้ชงกินคักอยู่
คมคักคมนะแจ่วนี่คมคักไหม
แซ่บแซ่บแซ่บผมคัก
เออ
บีเด้อ
มาเนี่ยบ้านเฮาเนาะ
แม่ค้าเห็นยายบอกว่าโอ้
กินของผม กินเนาะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เขาบีเขาบอก
นี่
โอ้ย ขี้เพียบ่ใส่ใช่ไหมให้มาซื้อ
บ่ใช่ช้ำขี้เพี้ย
ผมมั่นใจมาเด้อมาเด้อตอนเที่ยงพี่น้องข้าวเช้า
ข้างหน้าก็ได้อีกรอบนึงหมดแล้ว ตามมั้ง
แล้ว
เป็นน้ำตาแล้วว่าตามมั้ง มามามา
กำลังแซ่บ
กล้องชัดมากแล้วพอไอ้อะเห็นแบบชัดเจนมากเลย
กีบใจวะกีบวะ
โอ้บรับ
พ่อกี้ก็บ่มามื้อนี้หัน
อืม
ทวันก็บ่มาลุงวันก็บ่
จักไปใช้
ทีมงานทีมงานทีมงาน
มา
นั่นว่านั่นก็เล็กงานนะบ่
นะ
ทีมงาน
ว่ามาตำลังนั่นนะยกตู้ซอยวันนั้นมากินนะ รอบ่ไหวแล้ว
กินแบบแซ่บๆเลยกินแบบกับใหญ่ๆ
เบิ่งตัวมึงต้มก่อน
เอาต้ม
ตอนเฮ็ดก็ถ่ายอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนกินก็อีกคลิปหนึ่งเด้อแต่ว่าพอมันยาวไปเนาะเดี๋ยวเบื่อกันก็เลยแบบตอนเฮ็ดก็ต่างหาก
สุดยอดสุดยอด
เสือห้องไห้เนาะ
คลิปหนึ่ง อืม
จับ
มีเสือนอนกินแล้วอยู่ในมือเสือร้องไห้แล้วอยู่เนี่ย
เนี่ย
อ่า
มีสำนักเสือนอนกินอยู่เนี่ย
ต้องไปต้องไป ต้องไปให้ได้ จับ
มึง
อืม
อ่า
กินมือเลิกอยู่
เสือห้องไห้เสือห้องไห้แซ่บพี่น้อง
พักลากินมือเลิกน้องน้อง
บ่ได้แนะบ่แนะนำโตเลยบ่คนนี้ค่ะ
บ่แนะนำ
บ่ มีแต่ทรงเด้อ
อืม จับจับ
อืม
เป็นลุงพรแล้วก็
พ่อบ้าน
ลุงอะไรเนี่ยพ่อบ้าน
พ่อบ้านพ่อบ้าน มาพ่อบ้านพาแซบมาเนี่ย
นะเอาวะ
ไหนวะ
ผู้ใดมา
ป๋องอะ แม่นบ่
นี่
เสือให้มาเนี่ยให้พ่อที่แม่เสือเนี่ยเฮ้ยเอายุบก่อนเนี่ย
แม่มันมา
เนี่ย
เมียบอกให้มาบ่ป่ะ
เสือเนี่ยสุดยอดเลย อืม จับ
เมียบ่ให้มาหมายถึงว่า ตะวันบ่ หรือใคร
ไอ้เพิ่นตามมาเพิ่นว่าพอดีงานอันนี้
เมากาแฟนี่มันนี่ อัดกาแฟกระป๋องนึงเท่า
เขาคนกินกินเข้มข้นหรือว่าขาตัว
คาราบาวไปขวดหนึ่งเช้าหนึ่งกาแฟแก้วหนึ่ง
เพชรน้องเพชร บ่เพชรไปไหน
ไม่แมงวันขมอยู่บ่นี่ฮัน
โอเค
หอดอยู่บ่
โอเคโอเค
สุดยอด
คนบ่ได้กินดิบได้ก่อยมื้อนี้เด้อ
อ่า
ก็เอง
โอเค
ผักขลายพี่น้องอ้าวผักชีพี่น้องผักชี
ร้านนี่แหละ
กินผักหลายๆผักหลายหลายหลายชนิดมาก
กินจะบ่เลือกเมียเตรียมผักหลายพอ
โอ้โหถูกใจกันเนาะ
ก็กินน้ำ
มาได้พี่น้องพี่น้องมาได้ เออ
เด้อเด้อเด้อ
กระเทียม ของคู่กันได้กระเทียมเนาะกินแล้วดี
อืม
อืม
ต้องซื้อเรื่องให้
อืม
เดี๋ยวเรื่องให้
เสือร้องไห้มัน
เสือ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 
สุดยอดเลยนะ
สุดยอด
เสือร้องไห้
ต้องบอกโมเลยว่าโอ้แค่เสือวะ
สุดยอดปิ้งชุกไปหน่อยนึงเนี่ย
อืม
แม่นบ่แม่นเลือดน้ำมันจะไหลออกบนมีแต่เลือดซื่อๆโอ้
จังหวะเลย ไหน
ตอนห้วยหันน่ะสีชมพูแป๊ดเลยได้
น้ำเนาะ
แบบว่าทาที่เจ้าโดนโพดอันนั้นมันเลยน้ำมันจนว่า
โอ้เป็นชั่วโมงเลยชั่วโมงกว่าแล้ว
เออ
โอ้ไปที่น้องท่อกอง
โมไปเอาเมาอ่ะประมาณ
มาใส่ละ กินท่าไหม
ตามมือแล้วลงมือก่อนนะ
เออลงมือก่อนแล้วมา
มากับน้ำลัง
ปลาบกกะปิ
นะ
ปลาบกกะปิ เออบางคนก็กินกับกะปิกับกระเทียม
เป็นยัง หล่นมา
เดี๋ยวประมาณเดี๋ยว15 นาทีผม
มิวสิกสักบาทเดียว กินข้าวเปิดนกจุกฟังอีกบาทเดียว เสียงนกจุกห้องติ๊กติ๊กติ๊กบรรยากาศยามเช้าโอ้ย
เพลงนกเขาเปิด
กระเทียมเนี่ยของกูเขาเนี่ยน้องเก่งเหมือนดีเลยหมอ
ใจเลือดนมดีกระเทียม
โอ้ยไอ้เจ้าเอามากัน ดูว่า
มานี่สัญญาณมาเถิงเขา
ควายมะพร้าว
เยี่ยมหอม
สัญญาณมาฮอดมา โอ้ยมาฮอดแล้วป่อง
อ๋อเท่าไหร่แล้ว
โทษด้วยเครื่องมีสัญญาณนะครับ อยู่บ้านยังอยู่โรงเรียน
พูดมาให้
บรรยากาศ พี่น้องว่าพี่น้อง บรรยากาศกินน้ำสวนหลังบ้าน นี่วันชื่อคนข้าวดีรัก แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
หรือมันถึงเมืองเลย
อันนี้มันใช้ขี้เพี้ยก็ดีเนาะเนาะ ว่าจะไปข้างนอกครับ
ใช่แต่พวกเรา
โอ้มันเป็นยังไง นั้นมาเลย มันสัญญาณมาฮอด
ไม่ค่อยโดนอ่ะ
แซ่บเนาะ
แซ่บ อ๋อเข้ามา เขาดูพักที่เนี่ยที่ไหนหรือเปล่า เรื่องไหน จัดเลย จัดเลยจัดเลย
ให้ไปตลาดเจ้า
ไอ้หมูไปฮะเอาให้หมูไป ไอ้ก็แม่หมูเอา แล้วเขาได้อยู่แล้วเอาตื่นเช้าแล้วไหม6 โมงครึ่งเขาก็ตื่นแล้ว น้ำไหลน้ำไปกินกาแฟ
ของไปใจผมมากมัน
สบาย
โทรหามันว่ามันเจ้าเลย
ให้หัวหน้าเพิ่นแล้วเรียกว่าโมโห ทางฝั่งเนี่ยเขาว่า แต่ว่าในคลิปอยู่แล้ว แต่ว่าบนหน้าต่างอยู่เอาอยู่แล้วว่าคนจะมาอยู่
สุดยอดสุดยอดแซ่บบ่
เดี๋ยวห้องไหนเนี่ย
จะลองให้แซ่บ
ครับ ต้องเมืองมึงโดนสูตรกูเนี่ย กูมาหันเนี่ยซอยโจเหนียวจะเมื่อ จะมาจ้างในเมืองไปเก็บแล้วมาเขียวมา แพ็คตัว ที่ให้ทุกขั้นตอนนะ ก่อไฟ ท็อปปิ้ง เฮ้ย เขามีไอเดียท็อปปิ้งอ่ะ เอาอิหยังก็ได้ ท็อปปิ้ง โอ้ ถ่ายอย่างเลย เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวให้คนถ่ายกิน
เอามา มา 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 มา
โอ้ย แม่ ลง มึงลงก่อนนะเฮ้ย
มา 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 มา
มา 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 มา
กำลังได้มือหนึ่ง
มือหนึ่ง
ไลฟ์สดคุณบ่
เอาไว้หั่นแหละ มากินก่อน
กินก่อน ปอมากินก่อน
กินข้าวกัน
เดี๋ยวสาวมาปอกก่อน ปอกให้เนาะ ก้มหน้าก้มตากันพอดี
มา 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 กินข้าวกันมา
กินข้าวกันป่ะ เราต้องได้แก้วสองแก้วก่อน ใส่พอดีเลยดิ
เนี่ยลาบเสียเนี่ย
มาที่
มา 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 มา
เนี่ย เออ เออ มา มา จะเต็ม จะเต็มมือเนี่ย จะเต็มเนี่ย ไปเนาะ ไปหาแล้วเนาะ เดี๋ยว <laughs> มือแรกมาหา ไอ้พวกหัวหน้ามันเนี่ย จะเต็ม จะเต็มมันเนี่ย ป้อง จะเต็มไหม
แมงวันหลาย
ดีหยุดงาน สวนแล้วพอดีอะ
มา เอาลงก่อนเนาะ ดำเลย ดำเลย พอมันนั่งกินข้าวแซ่บๆ
สบายดี